นี่ครับกัด4 ทีติดนะครับโดนแล้วครับ
อะไรอะ
ครับโดนแล้วครับ ขาด ขาดนะครับวัดขาดครับ จับสายดึงแล้วครับ อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับอยู่สายขาดนะครับ
ปลาอะไรวะช้อนเนี่ย
ช้อนครับ
โอ้โหได้ดีจังที่บอล
โอ้โห ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับ
ใหญ่ คาดอย่าพลาด คาด
เนี่ยแซด ไม่ขาดได้ไงก็ตัวดิ ครับรอคอนเฟก13,000ครับรอตัวนี้ ครับ
ไซส์ใหญ่เลยครับ
โล 7โล 8ครับตัวนี้เกือบ2
2 โล
โลครับ
เกือบ2 โลครับ นะครับ
เห็นเยอะปะ
เกินมิดเลยครับไม่เห็นเลยครับ
มองไม่เห็นแล้วครับ ขาดด้วยครับ
สายขาดด้วยครับ สุดยอดเลยครับ